สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จอยจะพาเพื่อนๆไปทาน จิ้มจุ่มปลากันนะคะ ร้านนี้อยู่ที่อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะคะ เป็นร้านเดียวที่ถูกใจมากมายเลยนะคะ ถูกใจมากๆร้านนี้ก็จะเป็นร้านที่ใช้ปลาตัวเป็นๆเลยนะคะ เอามาทำให้ มาทำปลาจุ่มนะคะ ปลาจุ่ม ปลาจุ่มก็เหมือนกับ หมูจุ่มไก่จุ่มอะไรทั่วไปนะคะ ก็จะมีผักต่างๆให้นะคะ น้ำจิ้มเลิศรสเลยจริงๆเลยนะคะ น้ำจิ้มก็แสนอร่อยนะคะ แล้วก็น้ำซุปก็อร่อยมากๆจะหอม สมุนไพรนะคะ เกี่ยว จะมีน้ำซุปเขาก็จะมีใบโหระพาใส่เข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นการตัด ความคาวของปลานะคะ แล้วก็เวลาเราทานนะคะ จะไม่มีกลิ่นคาวของปลาเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะจัดปลาใส่จานมาแบบว่าแล่แล่นะคะ แล่ปลาแบบว่าอ่าแยกก้างนะคะ แยกเนื้อแยกก้าง แยกหัวมาให้เราหมดเลยนะคะ อร่อยมากมายนะคะ แล้วก็จะมีพวกอ่าประเภท ผัดชานะคะ ผัดชาปลาคังนะคะ อ่าหรือว่าเมนูอะไรที่เรา จะทานก็สั่งได้นะคะ ก็จะมีผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ ที่พี่จอยสั่งทานสองคนตายายนะคะ วันนี้ก็จะมีปลาจุ่มนะคะ ปลาก็ต้องยกตัวนะคะ จะมาอ่า อาจจะไม่มีการว่าจะมีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะคะ แล้วแต่ร้านเขาจะจัดมานะคะ อ่าก็จะเป็นปลาจุ่ม หนึ่งชุด แล้วก็ผัดชาหนึ่งจาน แล้วก็มีผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะ ที่เราจะสั่ง กันทานนะคะ ทุกครั้งนะคะ ขับรถไปเหนื่อยๆนะคะ เวลาขับรถไปแล้วก็ หาอะไรที่ มันทานแล้วมันมีความสุขแล้วก็ชื่นใจไว้นะคะ ได้ซดน้ำร้อนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ทานปลานะคะ ก็เป็นอะไรที่ฟินมากๆเลยนะคะ อ่าเขาถึงได้บอกว่าให้ทานปลาเยอะๆนะคะ ทานปลาเถิดน้องสมองจะดี ทานปลาเถิดพี่จะดีที่สมองนะคะ อ่า เราก็สองคนตายายนะคะ อายุก็มากแล้วนะคะ จะทานอาหาร ประเภทนี้นะคะ ก็คือเน้นปลาเน้นผักนะคะ น้ำจิ้มเขาก็สุดแซ่บนะคะ ถ้าใครนะคะไปเที่ยวอำเภอท่าวังผาหรือว่าไปเที่ยวน่านผ่านไปอำเภอปัวหรือว่ายังไงก็ลองแวะเข้าไปทานนะคะ อยู่ที่ ซอยตลาด ท่ วังผานะคะ แถวนั้นก็จะมีคนรู้จักนะคะ มีอยู่ร้านเดียวนะคะ น้ำซุปก็จะใสๆนะคะ น่าทานมากมายเลยนะคะ ยังไงเมื่อไหร่ทานก็ไม่มีเบื่อนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเก็บตกตอนที่พี่จอยไปสวนนะคะ เมื่ออ่าต้นเดือนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้พี่จอยด้วยนะคะ ขอบคุณอ่าเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ ไม่ว่าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ เดี๋ยวพี่จอยจะตามไปทุกคนนะคะ เม้นใต้คลิปไว้นะคะอ่ากำลังใจดีๆที่มีให้แก่กันนะคะ ไปค่ะ เราไปทานอ่าปลาจุ่มนะคะ ทานปลาจุ่มที่แสนอร่อยด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ